สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ เป็นคลิปประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุดินคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์พฤษภและก็มังกรค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย พลังงานหน้าไพ่สลับฝั่งกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ แม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่ให้ครบเรียบร้อยก่อนนะคะ กองนี้นะคะจะเป็นของเพื่อนๆนะคะชาวธาตุดิน ส่วนกองนี้นะคะ เป็นของแฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะ เปิดไพ่ให้ครบทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการส่องเขาไปพร้อมๆกันค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าตนเองในลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆได้เป็นไพ่ Tower นะคะ 4 ถ้วยค่ะ 5 ดาบค่ะ ควีนดาบค่ะ The Sun ค่ะ 5 เหรียญค่ะ 9 เหรียญค่ะ The Hermit ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ The Magician ค่ะ มาดูพลังงานในฝั่งของแฟนเก่าเพื่อนๆกันบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบ Nature ค่ะ 3 ไม้ค่ะ The Wild Hunt ค่ะ 8 ดาบค่ะ 2 ไม้ค่ะ 10 เหรียญค่ะ The Wheel of the Year ค่ะ The Green Man ค่ะ 4 ไม้ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุดินได้เป็นไพ่ The Tower ค่ะ ในปากนี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินอาจจะรู้สึกถึงความ เปลี่ยนแปลง ความเข้มแข็ง ความควบคุม control นะคะ การควบคุม control อะไรก็ตามที่เราอาจจะรู้สึกว่า 1 นะคะ มันกำลังจะสั่นคลอนนะคะ หรือ 2 มันมีรากฐานไม่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเรา หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ Tower สื่อถึงเราค่ะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมมันนะคะ ควบคุมให้มันเป็นไปดั่งที่ สิ่งที่มันควรจะเป็นหรืออยู่ในร่องรอยๆนะคะ อีกกรณีนะคะมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะส่งผลนะคะให้ตัวเราอะค่ะ ได้ไปเจอกับอะไรใหม่ๆนะคะหากเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ ที่มีคู่รักหรือมีคนรักอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการทะเลาะกัน การถล่มกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่แบบว่าอยู่ดีก็ไม่คุยกัน ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ การที่เราจะไปควบคุม control เขา หรือว่าเขามาควบคุม control เรามากเกินไปตรงนี้นะคะ ก็พยายามให้รักษาสมดุลนะคะ ระหว่างกันนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนนะคะดีลกับชาวลัคนาราศีเมษเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ถ้าชาว ราศีเมษนะคะ อาจจะเข้ามาควบคุมเรามากเกินไปอยู่ก็เป็นไปได้เนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินไปเจอกับความสัมพันธ์อะไรมาบ้างเอ่ย มี4ถ้วยค่ะ มี5ดาบ มีควีนถือดาบ มีเดอะซัน แล้วก็5เหรียญ แม่หมอมองนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนๆเจอกับความสัมพันธ์ที่1นะคะ อาจจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่าย มีลูกติดนะคะ หรือชาวต่างชาติก็ได้ ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ที่ดูเหมือนกับเป็นคนที่เย็นชานะคะ อาจจะเจอกับคนรักที่ค่อนข้างเย็นชา ดูไม่สนไม่แคร์นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งค่ะ 5 เหรียญ ให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึกลงทุนไปแล้วนะคะ ลงทุนทุกๆอย่างค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้1นะคะ ไม่มีการ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ สิ่งที่ได้กลับมาไม่ได้เท่าที่ใจเราต้องการ เราอาจจะรู้สึกว่า1นะคะ เราอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของ attitude ที่แตกต่างกันนะคะ สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนจะค่อยๆห่างหายกันออกไปนะคะ ไม่ได้เติมหวาน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการเติมหวาน ไม่มีการ พยุงอะค่ะ มันเหมือนกับมีฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่ อยากที่จะพยุงความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวก็เป็นไปได้ ไพ่5ดาบคืออะไร 5ดาบคือ attitude มุมมองที่แตกต่างกัน บางคู่อาจจะมีการทะเลาะกันถล่มกันบ่อยก็เป็นไปได้นะคะ 5ดาบยังสื่อถึงอะไรก็ตามค่ะที่แบ่งเป็น2ฝ่ายนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างกันโดยชัดเจน โดยสิ้นเชิง ควีนถือดาบ เราอาจจะต้องการถามถึงสถานะหรือถามถึงปลายทางของความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะควีนถือดาบจะเป็นลักษณะของคนที่แบบคบกันมานานคุยกันมานานแต่ว่าสถานะเท่าเดิมหรือความสัมพันธ์เท่าเดิมไม่คืบหน้าเราอาจจะอยากรับรู้หรืออยากให้เขาแสดงจุดยืนหรือตัวเราแสดงจุดยืนให้เขารู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะแต่ทีนี้สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะไม่ได้เป็นไปดังที่ใจเราต้องการค่ะสี่ถ้วยคืออะไรเอ่ยสี่ถ้วยคือ อดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกหลายๆคนนะคะมีคนเข้ามาในชีวิตหลายๆคนแต่ว่าดูเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีอะไรบางอย่างที่ยังขาดนะคะสมมติว่ามีเข้ามา3คน4คนคนนี้ก็ดีจุดหนึ่งคนนี้ก็ดีจุดหนึ่งส่วนคนนี้ก็ ด้อยในจุดนี้แต่ดีตรงจุดนี้มันเหมือนกับว่ายังไม่มีใครค่ะที่แมทช์กับมาตรฐานที่เราวางไว้หรือว่า ถูกใจเราแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่มีส่วนคนที่เราถูกใจนะคะคนที่เราชอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้อะไรบางอย่างที่เราต้องการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เราอาจจะคาดหวังกับมันมากด้วยนะแม่หมอมองอย่างนั้นนะคะ The Sun แฟนเก่าของคุณนะคะหรือคนรักในอดีตของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มี passion เยอะมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะออกสังคมเก่งมีเพื่อนฝูงเยอะนักสังคมชอบออกสังคมแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะจะเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์เป็นคนจริงใจนะคะเนาะเป็นคนจริงใจหรือว่าเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนก็ได้ในบางคนเองนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะอดีตที่ผ่านมาก็เหมือนกับ ดูแบบ ดูทัฟอยู่เหมือนกันเนาะนะคะเพื่อนๆอาจจะเคยดีลนะคะในอดีตกับชาวธาตุลมเนาะพลังงานของชาวธาตุลมก็มาเยอะนะคะเนาะ ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ คนรักอาจจะดูเย็นชาไม่ค่อยแสดงออกหรือชอบแสดงออกร้ายๆหรือเปล่านะคะชอบแสดงออกเหมือนไม่สนไม่แคร์แล้วทำให้เรารู้สึกเสียใจบางคนอาจจะได้รับคำพูดตรงไปตรงมาที่ทำร้ายความรู้สึกของเราหรือทำร้ายน้ำใจของเราก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแฟนเก่าของเพื่อนชาวธาตุดินตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขาได้เป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ10ไม้เท้าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างเหนื่อยนะคะอาจจะเหนื่อยจากอะไรหลายๆอย่างรอบตัวไม้เท้าคือตัวแทนของการทำงานนะคะการทำงานบางคนอาจจะกำลังแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างในด้านของการทำงานได้รับผิดชอบอะไรมากขึ้นอาจจะเป็นรับผิดชอบทีมรับผิดชอบโปรเจกต์นะคะหรือว่าคนคนนี้เขาเองอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลคนอื่นๆคนรอบตัวนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะเนาะภาระเยอะแบกรับความรับผิดชอบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ที่เรามาดูกันนะคะว่าอดีตที่ผ่านมาแฟนเก่าของเพื่อนๆไปเจออะไรมาบ้างมีเด็กถือดาบค่ะคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะในบางคู่บางคนมี nature ค่ะ จะเป็นลักษณะของชาวลัคนาราศีมังกรเนาะคนคนนี้นะคะมีสามไม้บางคู่บางคนดีลอยู่กับรักทางไกลนะคะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมีไพ่ The Wild Hunt ค่ะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาตินะคะมี8ดาบค่ะ แม่หมอมองนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แฟนเก่าของเพื่อนๆอาจจะดูเหมือนกับ เจอกับความสัมพันธ์ที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดเนาะรักๆเลิกๆไปไปมามาไปไปกลับกลับนะคะมามาหายหายนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีรากฐานไม่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะอยู่ดีๆคุยกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์มากันแบบงงๆก็ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะทะเลาะกันถล่มกันบ่อย อาจจะเป็นในเรื่องของใครสักคนหนึ่งที่เอาแต่ใจตัวเอง ดูดื้อรั้นก็ได้นะคะ หรือว่า nature ค่ะ ความสัมพันธ์ของบางคู่นะคะ แฟนเก่าของเพื่อนไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มีรัก2คน3คนมีรักเข้ามาแทรกรักทางเลือกนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดค่ะเนาะอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีซ้ายดีหรือขวาดีค่ะ8ดาบเนาะนะคะ คือ ความสัมพันธ์ที่เขาต้องการเนี่ยคือ มันเหมือนกับเขาก็ยังไม่ถูกใจหรือมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ถูกใจกันแล้วมันต้องปรับตัว คนคนนี้จะค่อนข้างมีความมั่นใจตัวเองสูง บางคนเป็นคนเก่งมีความสามารถแล้วก็อีโก้สูงด้วยเนาะนะคะ แฟนเก่าของเพื่อนๆซึ่งเขาเองอะค่ะก็อาจจะมีมุมมองหรือจุดยืนของเขาชัดเจนทีเนี้ยพอไปเจอกับ ใครสักคนหนึ่งนะคะที่อาจจะไม่ได้ยอมหรือว่าอาจจะมีอีโก้ทั้งคู่ ลักษณะของความสัมพันธ์ในอดีตของแฟนเก่าของเพื่อนๆอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นอีโก้ทั้งคู่ค่ะขิงก็ราข่าก็แรงยอมกันยากนะคะ ก็เลยทำให้บอมกันบ่อยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะหายออกจากกันบ่อยแต่ว่าด้วยความผูกพันด้วยความรู้สึกเหมือนกับบางทีพอเหมือนแบบมันมีความแตกต่างกันแต่มันก็มี passion และสามารถปลุก passion ให้กับเขาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างตัดยากนะคะ ตัดยากนะ ตัดยากนะคะ เหมือนบางทีตัดกายแล้วค่ะ ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าณตอนนี้เพื่อนๆชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีพลังงานของ9เหรียญ 9เหรียญเนี่ยตอนนี้เราอาจจะกำลังมีความสุขกับการใช้ชีวิตของเราอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ อยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับครอบครัว การดูแลตัวเอง ออกไปทำกิจกรรมต่างๆที่เราชื่นชอบ ออกไปเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ ไปนวด ไปทำเล็บไปเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นช่วงของการแบบดูแลตัวเองมากขึ้น และเป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์มากขึ้น 9เหรียญบางคนอาจจะมีพร้อมทุกๆอย่างค่ะ หน้าตาฐานะทางสังคม โปรไฟล์การงาน หน้าที่การงานนะคะ ขาดแค่1เหรียญที่จะเติมให้เป็น10ก็คือความรักนั่นเองนะคะ ความรักที่จริงใจ ความรักที่จริงจัง ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและ perfect นะคะไพ่9เหรียญยังสื่อถึงว่าณตอนนี้เพื่อนๆชาวธาตุดินที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่อาจจะเป็นคนโสดก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นคนโสดตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรื่องรอบตัวเรื่องส่วนตัวของเราเราค่อนข้าง happy นะคะเนาะแต่มันมีอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ ที่เราอาจจะรู้สึกถึงการที่ต้องเก็บความรู้สึกหรือซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างเอาไว้ บางคนอาจจะมีการ เก็บตัวนะคะ หรือว่าปลีกตัวออกมาอยู่ในโลกของตัวเองมากขึ้นก็เป็นไปได้ไพ่ The Hermit ยังสื่อถึงว่าเพื่อนๆค่ะอาจจะ มีอารมณ์แบบโลกส่วนตัวสูง หรือมีอารมณ์ศิลปินสูงในช่วงนี้นะคะ บางทีเราอาจจะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวก็ได้ อยู่คนเดียวในที่ของเราในพื้นที่ของเราในบ้านของเรานะคะ ในห้องของเราอยู่กับการแบบบางคนชอบเลี้ยงสัตว์เนาะก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็เลี้ยงลูกเราไปอะไรประมาณนี้นะคะ ลูกๆน้องๆเราอะค่ะ สัตว์เลี้ยงนี่ค่ะ บางทีบางคนก็ชอบดูหนังค่ะ ก็เหมือนเป็นช่วงที่แบบก็มีความสุขดีนะคะ ใจนึงก็ยังคงแบบรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะเนาะ มันเหมือนกับเราอาจจะมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เราชอบนะคะ หรือใครสักคนหนึ่งที่เรายังเก็บเขาไว้ในส่วนลึกของหัวใจ คนที่อาจจะดูห่างเหิน คนที่อยู่ไกลๆคนที่เรายังคิดถึงอะค่ะ โอเคเรายังมีความรู้สึกนั้นอยู่นะคะ แต่ความรู้สึกนี้ค่ะ มันจำเป็นที่จะต้องซ่อนเอาไว้เก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ถามว่าเราทำอะไรได้ไหมในตอนนี้ เราอาจจะทำอะไรไม่ได้ แล้วเราเลือกที่ทำอะไรอะค่ะ เราเลือกที่จะโฟกัสไปกับเรื่องของชีวิตของเราแล้วนะคะ ช่วงนี้มีพลังงานของ The Magician นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกถึงการแบบเริ่มหันกลับมาโฟกัส การงานการเรียนนะคะ บางคนอาจจะได้มีเวลาหรือมีโอกาสได้ไป take course สั้นๆนะคะ เช่น ไปลงเรียนทำอาหารนะคะ หรือพยายามที่จะไปเรียนคอร์สออนไลน์ การตลาดเพื่อที่จะต่อยอดหน้าที่การงานของเรานั่นแหละนะคะเนาะอาจจะแบบกำลังหาลู่ทางทำอะไรสักอย่างหนึ่ง Magician สื่อถึงช่วงนี้จะเป็นช่วงของพลังงานของคนที่ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ มีพลังงานของการแบบอยากพูดอยากคุย อยากเจอกับคนอื่นๆนะคะ ความสามารถในการสื่อสารหรือว่าจะเป็นลักษณะของ2บุคลิกเนาะนะคะไพ่ใบนี้เนาะ บางทีเราอาจจะ happy กับการออกสังคม แต่บางช่วงบางเวลาเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ในโลกของเรา โลกส่วนตัวของเรามันก็ happy ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนตอนนี้เราพยายามที่จะโฟกัสกับเรื่องส่วนตัวของเรามากขึ้น แต่ใจแหละมันก็ยังมีความคิดถึงใครแหละ แต่ถามว่าจะให้เราทำอะไรไหมทำไมรู้สึกว่าเรายังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งในพื้นที่ของเราอยู่เนาะอัศวินถือเหรียญนะคะ ที่เรามาดูกันนะคะว่า ตอนนี้นะคะแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างเอ่ย มี 2 ไม้ค่ะ มี 10 เหรียญ มี The Wheel of the Year แฟนเก่าของเพื่อนๆอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มี The Green Man บางคู่บางคนอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมค่ะ มี 4 ไม้นะคะ แม่หมอมองว่าในช่วงนี้นะคะ แฟนเก่าของเพื่อนๆเหมือนกับเขาก็ค่อนข้างโอเคนะ ในด้านของชีวิตส่วนตัว เรื่องของครอบครัว ให้ความสำคัญกับเรื่องของการงาน เรื่องบ้าน เรื่องของพ่อแม่พี่น้องนะคะ เรื่องของเงินนะคะ บางคนอาจจะ ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ได้ฟื้นฟูหรือว่าได้หันกลับมาแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงของการริเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการรอคอยอะไรหลายๆอย่างนะคะ เรื่องของธุรกิจการเงินการงานนะคะ เรื่องของความรักมันเหมือนเขาต้องรอนะคะ แต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ Green Man ความรู้สึกถึงความเป็นอิสระ อิสระที่ได้ออกไปเจอเพื่อนไปเที่ยว อิสระที่ได้ไปเปิดโลก เปิดหูเปิดตานะคะ เป็นพลังงานของการออกไปแบบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ รักอิสระประมาณนี้เนาะ สี่ไม้เท้า เขาต้องการความมั่นคงให้กับชีวิตของเขานะคะ คนคนนี้เขาเองอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ที่ดี ความมั่นคงในชีวิตก็คือหนึ่งในรากฐานนะคะ ของการวางรากฐานความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ สี่ไม้เท้า ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในปักนี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินมีโอกาสที่จะได้ return กับแฟนเก่าไหมคะ Strength Justice Lovers King ถือเหรียญ อัศวินถือดาบค่ะ ในฝั่งของคุณนะคะ มีไพ่ Strength เนาะ มีไพ่ Strength และมี Justice เราอาจจะรู้สึกถึงความเข้มแข็ง ความยุติธรรม หรืออะไรบางอย่างที่เราต้องการให้มันเท่าๆกัน เท่าเทียมกันก็ได้นะคะ Justice บางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยณตอนนี้เราเองเราก็ค่อนข้างแฮปปี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนนะตอนนี้อาจจะมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าเจอใครสักคนหนึ่งที่ชอบด้วยก็ได้นะคะเนาะ แต่เราค่อนข้างเข้มแข็งขึ้นมีจุดยืนมากขึ้นนะคะแล้วก็ เราอาจจะอยากที่จะ ลองศึกษา ใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะที่เราอาจจะรู้สึกดีด้วยในตอนนี้อะค่ะเนาะ คือถ้าเพื่อนๆชาวธาตุดินตอนนี้นะคะที่เจอใครสักคนหนึ่งที่เราแบบชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมองนะคะว่ามันเหมือนกับเราแบบ เราอยากเรียนรู้คนใหม่ๆด้วยแต่คนเก่าๆเราก็ยังรอเขาอยู่อะประมาณนี้นะคะพลังงานเป็นแบบนี้แต่ทีนี้ในฝั่งของเขาล่ะคะมีอะไรบ้างมีคิงถือเหรียญมีไพ่ Knight of Swords เหมือนกับเขา เขาค่อนข้าง เด็ดเดี่ยวเนาะแน่วแน่นะคะเด็ดเดี่ยวแน่วแน่แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ พยายามที่จะพาตัวเองออกไปข้างหน้าค่ะ นะคะอัศวินถือดาบ พาตัวเองออกไปข้างหน้าคิงถือเหรียญเหมือนพยายามที่จะกลบเกลื่อนความรู้สึกโอเคคิดถึงนะคะคิดถึงอยากกลับมาไหมก็อยากกลับนะคะพลังงานของเขาเนี่ยคือคิดถึงอยากกลับมาไหมก็อยากกลับแต่ทีเนี้ยทำไมในใจมันเหมือนกับมันยังมีอีโก้หรือยังมีความ รู้สึกของ คนที่พยายามพาตัวเองออกไปข้างหน้าแล้วค่ะแม้ว่าในใจอ่ะมันจะยังมีความรู้สึกเยอะอยู่นะคะ คือ จะให้เขากลับมาง้อแม่หมอมองว่ายากนะคะ พลังงานมันเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะกลบเกลื่อนความรู้สึกแม้ว่าใจจะรู้สึกเยอะมากอะไรประมาณนี้ยังคิดถึงยังรักอยู่อะไรประมาณนี้เนาะนะคะไพ่ใบกลางเนี่ยไพ่ keyword มันคือไพ่ lovers นะคะ lovers เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่ยังรักกันอยู่ หรือยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้รักแล้วค่ะมันยังมีความผูกพันอยู่ในใจลึกๆนะคะ ถามว่า มีโอกาสที่จะได้กลับมา return ไหม 50-50 นะคะต้องอ่านแบบนี้เพราะว่า ไพ่ keyword ยังมีความรักและคิดถึงมันยังมีอยู่แต่ต่างคนต่างพยายามที่จะพาตัวเองค่ะเดินออกไปข้างหน้าแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งความรู้สึกให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยต้องอ่านว่า 50-50 นะคะถ้าใครสักคนหนึ่งนะคะที่ ยอมถอยหลังออกมาสักก้าวหนึ่งนะคะแล้วก็กลับไปง้อเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ return นะคะประมาณนี้ ทีเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Lovers เขาอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างเอ่ย โอเคแม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า only time will tell เวลาเท่านั้นนะคะที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ นะคะ ใช้เวลาค่ะแล้วก็ถามหัวใจของตัวเองนะคะหัวใจเรานี่แหละค่ะจะบอกได้แล้วก็เวลาเช่นเดียวกันนะคะยิ่งนานเท่าไหร่ค่ะยิ่งจะรู้คำตอบแหละนะคะว่าเขาใช่ไหม เขายังคือคนที่ใช่สำหรับเราไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะหากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตดูไว้เพราะเราอยากจะส่องอยากจะอัปเดตชีวิตของเขาเท่านั้นพอนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะไว้เจอกันปักหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ